ยาวสุดในตอนนี้ก็ต้องเป็นตัวนี้เลยค่ะ นี่คือ Ulanzi VL02 ไม้เซลฟี่ที่ทำจากคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งแท่ง จะบอกว่าเบามากนะคะตัวนี้เนี่ย แต่ก็ยังคงความแข็งแรงอยู่เนาะด้วยวัสดุของเขา ขนาดพับสั้นสุดเนี่ยก็ประมาณนี้เองค่ะ ส่วนขนาดเนี่ยก็จะจับได้พอดีมือเลย เขาทำมาได้เรียวมากๆ ส่วนเวลายืดเนี่ยก็ทำได้ง่าย ๆนะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นระบบแบบหมุนล็อกนะคะ ตัวนี้วิธีการเนี่ยเราจะบิดเขาหนึ่งทีแบบนี้แล้วก็จะยืดออกมาเวลาล็อกเนี่ยเราก็หมุนล็อกแบบนี้เขาก็จะอยู่นะคะ เขาจะมีข้อๆแบบนี้มาให้เราเนี่ยถึง 8 ข้อเลยที่ด้านบนด้วยนะคะ จะยืดได้ยาวสูงถึง 2.7 เมตรเลยตัวนี้คือยาวมากๆ อย่างที่บอกนะคะว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็น selfie stick ก็จะเหมาะใช้กับมือถือหรือว่ากับพวกกล้อง action cam ที่ขนาดเล็กเท่านั้นนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะรับน้ำหนักได้อยู่ที่ 800 กรัม และที่ด้ามจับเขาเนี่ยก็ยังเป็นยางซิลิโคนกันลื่นแบบนี้ช่วยให้จับแน่นสบายมือมากยิ่งขึ้น และแถมยังมีสายรัดข้อมือแบบนี้ช่วยป้องกันการตกหล่นและยังเพิ่มความปลอดภัยให้อีกด้วย จะใช้ถ่ายมุมโดรนมุมสูงก็เหมาะมากๆเลยนะคะ ตัวนี้หรือเพื่อนๆเนี่ยจะลองใช้ติด GoPro เอาไปถ่ายใต้น้ำด้วยก็ได้เพราะว่าตัวนี้เนี่ยวัสดุเขากันน้ำด้วย และสำหรับเพื่อนๆสายคอนเทนต์ที่ชอบถ่ายภาพหรือว่าวิดีโอมุมแปลกๆใหม่ๆที่ขาตั้งธรรมดาทั่วไปทำไม่ได้เนี่ยก็ต้องมีตัวนี้เลย และถ้าชอบวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามเอาไว้ และสำหรับใครที่สนใจสินค้ากดที่ตะกร้าได้เลย